สิบสอง วิธีการสร้างรายได้นะคะ หรือวิธีการทำเงินที่จะทำให้เราเป็นมหาเศรษฐีหรือรวยได้จากช่วงวิกฤต covid-19 นี้เลยก็ได้ค่ะ คุณก็ลองดูว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ล้มเหลวจากธุรกิจในช่วงนี้ หรือคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วปรับตัวได้สร้างตัวเองเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเลยก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กำปุ้งนะคะกำปุ้งนำเหนอ วันนี้กำปุ้งจะนำเหนอเรื่องอะไรก็วันนี้ค่ะ หลายคนกำลังแพนิคอยู่ใช่ไหมคะ ในเรื่องของ covid-19 หรือว่าช่วงที่มันเกิดวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้แล้วก็วิกฤตไวรัสกำลังระบาดไปทั่วโลกหรือก็แพร่กระจายเลย เชื่อว่าหลายคนก็เก็บตัวอยู่ที่บ้านใช่ไหมไม่กล้าออกไปไหน เพราะว่ากลัวว่าตัวเราเอ๊ะเราจะติดเชื้อหรือเปล่าหรือว่าคนในบ้านเราจะติดเชื้อหรือเปล่าก็วันนี้ค่ะปุ้งจะมาบอกหรือแชร์เทคนิคหรือเคล็ดลับดีๆในเรื่องของ covid-19 ในช่วงนี้ค่ะ คือหลายคนก็มองว่ามันคือวิกฤตอย่างหนึ่งที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาสถานการณ์ตอนนี้ เพราะว่าปุ้งเชื่อว่าหลายคนตอนนี้ก็กำลังตกงานหรือว่าก็ไม่กล้าไปทำงานใช่ไหมคะมันก็สามารถทำให้เราสูญเสียเรื่องของรายได้ ก่อนอื่นเลยวันนี้ปุ้งจะมาแชร์ในเรื่องของ สิบสอง อาชีพทำเงินในช่วงวิกฤตตรงนี้ค่ะ ก็คือ สิบสอง วิธีทำเงินในช่วง covid-19 ก็จะเป็นเทคนิคที่ปุ้งอะค่ะ คัดกรองมาทั้งหมดแล้ว เราจะบอกได้เลยว่าถ้าช่วงนี้นะคะ ใครจับตลาดได้ดีเผลอๆเลยค่ะ เราอาจจะเป็นคนที่รวยหรือประสบความสำเร็จจากวิกฤตเศรษฐกิจหรือวิกฤตเหตุการณ์นี้ก็ได้ค่ะ วันนี้ถ้าอยากจะได้รู้ข้อมูลดีๆแบบนี้ หรือคิดว่าข้อมูลตรงนี้เป็นประโยชน์ยังไงอยากให้พวกเรากดไลค์กดแชร์ให้กับกำปุ้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามช่องกำปุ้งด้วยนะคะที่ YouTube Channel โอเคไหมคะ ก็วันนี้ปุ้งจะมาแนะนำ สิบสอง วิธีการสร้างรายได้นะคะ หรือวิธีการทำเงินที่จะทำให้เราเป็นมหาเศรษฐีหรือรวยได้จากช่วงวิกฤต covid-19 นี้เลยก็ได้ค่ะ เดี๋ยวปุ้งจะขออนุญาตเริ่มจากข้อ สิบสอง ก่อนเลยนะคะ ข้อ สิบสอง อยากรู้ใช่ไหมคะว่ามันคืออะไรอ่ะหลายคนอาจจะกำลังทำอยู่ก็ได้ ข้อ สิบสอง ก็คือการเขียนนิยายหรือว่าการเขียนเนื้อหาหรือหนังสือค่ะ เขียนนวนิยายต่างๆอะค่ะ คือจะบอกว่าพวกนี้ค่ะเราสามารถสร้างรายได้แบบนี้ได้จากที่บ้าน เราสามารถใช้มือถือดีๆ สักหนึ่งอันที่เราสามารถใช้ฟีดข้อมูลข่าวสารหรือว่าดูข้อมูลข่าวสาร ก็สามารถคิดไอเดียเจ๋งๆ ไปหาร้านหรือบรรยากาศดีๆค่ะ คิดเนื้อหาคิดคอนเทนต์ขึ้นมาเพื่อสร้างรายได้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งเลยที่ปุ้งบอกว่ามันเป็นช่องทางทำเงินได้ดีมากๆเลย
Okay.
บางคนสร้างเป็นรายได้เสริมในระหว่างที่เราทำงานประจำก็ใช้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะอ่ะส่วนต่อไปเป็นขั้นตอนหรือวิธีการทำเงินข้อที่ สิบเอ็ด การรับทำข้าวกล่องค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงที่ เขาเรียกว่าแม่บ้านหลายๆคนที่เราอยู่ที่บ้านเนี่ยวันนี้เราจะได้โชว์ฝีมือนอกจากที่เราจะโชว์ให้คุณสามีทานแล้วใช่ไหมคะเราสามารถทำอร่อยๆเนี่ยค่ะไปรับทำตามบ้านได้หรือว่าเราสามารถส่ง Delivery ส่งตามบ้านได้เพราะปุ้งจะบอกเลยค่ะทุกวันนี้คือวันนี้ตอนที่ปุ้งออกไปออกไปซื้อของไปจ่ายตลาดหรือออกไปตามแบบเซเว่นข้างบ้านคือปรากฏว่าร้านขายข้าวปิดเกลี้ยงเลยคือไม่ขายเลยเพราะฉะนั้นทำยังไงคะเราก็ต้องกินต้องใช้คือปุ้งก็ยังจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วก็หาซื้อข้าวกินไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าตัวเองอะค่ะเป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมีฝีมือดีมีกิมมิคในการทำอาหารนะคะปุ้งแนะนำเลยอันนี้เป็นอาชีพเสริมได้อย่างหนึ่งเลยสำหรับใครที่ตกงานหรือว่าใครที่เป็นแม่บ้านอยู่ก็สามารถสร้างรายได้จากการทำข้าวกล่องเนี่ยค่ะส่ง Delivery ตามบ้านได้ด้วยเช่นเดียวกันโอเคไหมคะอ่าน่าสนใจกันแล้วละสิวิธีที่สิบอันนี้เป็นวิธีที่ไม่รู้ว่าหลายคนนึกถึงหรือเปล่าแต่เป็นวิธีการขายประกันค่ะจะบอกเลยว่าช่วงนี้นะเป็นช่วงที่คนเรียกร้องมาเยอะมากๆเลยเรื่องของประกันโควิดหรือประกันโรคร้ายแรงหรือโรคระบาดตอนนี้อะค่ะคือจะบอกว่าเบี้ยถูกมากๆเลยนะตั้งแต่หลักสิบบาทอะหลักสิบหลักร้อยหรือจนหลักพันเลยซึ่งหลายคนก็มองว่าเฮ้ยมันมันจะต้อง save safe mode หรือว่า save ตัวเองจริงไหมคะเพราะวันนี้เชื่อว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะมีโอกาสติดหรือเสี่ยงโรคมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าวันนี้เราเป็นขึ้นมาแล้วล่ะใครจะดูแลคนที่บ้านของเราจริงไหมคะใครจะเป็นคน support ค่าใช้จ่ายต่างๆที่เราต้องโดนกักตัวอันนี้ก็เป็นเรื่องนึงที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะหลายคนก็เริ่มออกมาขายประกันหรือว่าซื้อประกันมากขึ้นแต่อาชีพของคนขายประกันนะคะก็สามารถทำเป็นรายได้หรืออาชีพอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถทำให้เรารวยขึ้นมาได้เลยจริงๆค่ะเพราะตอนแรกค่ะกรมธรรม์ตรงนี้ที่มีอยู่ก็ประมาณสิบกว่ากรมธรรม์ตอนนี้ปัจจุบันคือยี่สิบกว่าบริษัทแล้วที่ทำกรมธรรม์เรื่อง covid-19 เพราะฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจไปหรือว่าถ้าเราอะค่ะอยากจะเป็นคนหนึ่งที่ซื้อประกันตัวนี้อยู่แล้วลองมาเปลี่ยนเป็นผู้ขายเลยดีไหมคะจะสามารถทำกำไรจากรายได้ตรงนี้ได้อีกด้วยจริงไหมอ่าเพราะฉะนั้นใครที่กำลังขายประกันตัวนี้อยู่ก็ยังไงลองเม้นหรือคอมเมนต์มาข้างใต้เม้นนี้ก็ได้ค่ะอาจจะมีคนที่เขาดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจติดต่อไปหาคุณก็ได้โอเคไหมคะเป็นช่วงโปรโมทสินค้าไปให้ในตัวโอเคไปดูวิธีที่เก้ากันค่ะคือวิธีการส่งของหรือว่าส่งเอกสารคือวันนี้ค่ะจะบอกว่าธุรกิจที่เติบโตแบบมีนัยยะสำคัญมากๆเลยคือธุรกิจพวกส่งสินค้าหรือว่าจัดส่งพวกอารมณ์เป็นประมาณว่าเคอรี่ ดี เอช แอล หรืออะไรพวกนี้ต่างๆค่ะปุ้งบอกเลยช่วงนี้เขาต้องขนส่งสินค้าเยอะมากๆเพราะว่าคนก็ไม่กล้าออกไปไหนกันจริงไหมคะมันทำให้อาชีพตรงนี้ค่ะก็สามารถทำเป็นรายได้อีกหนึ่งช่องทางได้ด้วยเหมือนกันไปดูวิธีที่แปดกันค่ะวิธีที่แปดใกล้เคียงกับการส่งสินค้าเลยก็คือ Food Delivery ค่ะ ไม่ต้องแปลกใจนะ Food Delivery ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น Food Panda เอ่อ Grab ใช่ไหมคะ หรือว่า Line Man หรือว่าเอ่อแอป Get หรืออะไรก็ตามค่ะ อุ้ยถ้าปุ้ยพูดครบไม่ครบหรือไม่หมดนะ ต้องขออภัยเพราะมันเยอะมากๆในช่วงนี้ คือเป็นธุรกิจที่เติบโตมากๆ แล้วก็เติบโตแบบ แบบมีนัยสำคัญเลยค่ะ เพราะว่ายุคตอนนี้คือใครๆก็ไม่อยากออกไปไหน ไม่อยากออกไปจากบ้านใช่ไหมคะ แต่ต้องกินใช่ไหมคะ แล้วบางคนตื่นเช้ามาเออคืออย่างปุ้งคนหนึ่งล่ะค่ะ ทำอาหารไม่เป็น ทำเป็นแค่ไข่เจียวกับมาม่าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเราก็อยากกินอาหารดีๆ หรืออยากกินข้าวดีๆ เราก็สามารถสั่งผ่านมือถือแค่เพียงเครื่องเดียว โอเคไหมคะ เราก็สามารถได้กินของอร่อยๆอยู่ที่บ้านอยู่กับครอบครัวแล้ว อันเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพ ถ้าสมมติเรามองว่า เฮ้ย เราอยากจะมีรถอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถออกไปขับในเรื่องของส่งอาหาร จะส่งอาหารไปรอคิวอะไรเงี้ย ก็ทำได้เช่นเดียวกัน โอเคไหมคะ อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งที่ดีมากๆ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับใครบางคนที่เลี้ยงดูหรือส่งลูกไปเรียนได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวค่ะไปดูวิธีที่เจ็ดกันค่ะ อาชีพที่เจ็ดก็คือการรับทำ อีบุ๊กค่ะ รับทำ อีบุ๊ก เอ๊ะ หลายคนคงสงสัยว่ามันคืออะไรใช่ไหมคะ จริงๆ อีบุ๊กอะค่ะ มี ถ้าเรา search นะว่ารับทำ อีบุ๊ก หรือวิธีการทำ อีบุ๊กอะค่ะ บนอากูนะ มีเยอะมากๆที่เราสามารถเข้าไปดูข้อมูลหรือว่าสืบค้นข้อมูลพวกนี้ได้ ปุ้งบอกเลยตรงนี้ก็สามารถเขียน อีบุ๊ก พวกนี้ก็สามารถทำให้เราได้เงินได้เหมือนกัน โดยที่เราสามารถอยู่ที่ไหนก็ได้ค่ะ อยู่ที่บ้านหรือว่าจะไปตามร้านกาแฟที่เราอยากไปนั่งชิลๆหาไอเดียดีๆ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โอเคไหมคะ ต่อไปเป็นอาชีพที่หกคือการสอนหนังสือค่ะ หรือเป็นอาจารย์พิเศษนี่แหละ หรือเปิดคอร์สสอนออนไลน์ ฟังไม่ผิดนะคะ ยุคทุกวันนี้เกิดอะไรขึ้นคะ ทุกอย่างผ่านโซเชียลมีเดียหมดเลย วันนี้ค่ะ เราคุยกับอาจารย์ เราสื่อสารกับที่โรงเรียน เราแทบจะใช้โฟนคุยกันกับอาจารย์แล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ค่ะ หลายคนก็ออกมาเป็นกูรูใช่ไหมคะ ในเรื่องของการสอนออนไลน์เยอะมากๆ แล้วก็มีคนที่สามารถทำรายได้ตรงนี้เป็น passive income ได้เลยนะคะ สามารถสร้างรายได้หลักแสนถึงหลักล้านต่อเดือนได้เลยบางคน แค่ออกมาวันนี้ค่ะ เราแค่มีความรู้ แต่เราต้องมีความรู้ก่อนนะคะ ที่เราจะไปสอนคนอื่น โอเคไหม เราแค่มีความรู้ที่เราอะค่ะ มีอยู่แล้ว เราก็แค่ออกมาสอนความรู้ตรงนี้ หรือแบ่งปันให้กับคนอื่น เขาบอกว่าถ้าวันนี้ค่ะ เราหวงเราเท่ากับไล่นะคะ แต่ถ้าเราให้เราจะเท่ากับได้หรือเท่ากับรวย โอเคไหมคะ แค่เอาง่ายๆเลยค่ะ เอ้ย เรา เราสอนอะไรไม่เป็น เราสามารถทำอะไรได้ไหม เช่นยกตัวอย่าง คุณทอดไข่เจียวยังไงให้ฟูกรอบ อันนี้คุณก็เปิดคอร์สสอนได้แล้ว คุณทำอาหารเก่ง คุณก็เปิดคอร์สสอนได้ คุณสามารถถัก knitting ได้สวยงาม คุณสามารถทำหมวกแบบ handmade ได้ ดี ไอ วาย ต่างๆ คุณก็ออกมาเปิดคอร์สสอนออนไลน์ได้แล้วค่ะ หรือแม้แต่ถ้าคุณเก่งหรือชำนาญด้านไหน ชอบแต่งรูป เป็นคนชอบแต่งรูปเป็นชีวิตจิตใจ ถ่ายรูปกับตัวจริงอาจจะดูไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ถ้าเราเก่งในเรื่องของการแต่งรูป เราก็สามารถออกมาเป็นกูรูในเรื่องของการสอนแต่งรูปผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ แบบนี้ก็ทำได้ หรือแม้แต่บางคนสร้างสติกเกอร์ไลน์มาเป็นของตัวเองก็สามารถออกมาเป็นกูรูหรือคนสอนคลาสพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้ค่ะสามารถสร้างรายได้ให้เรามหาศาลเลยทีเดียวนะคะอ่ะอย่าลืมนะ ถ้าเรารู้อะไรก็ลองออกมาแบ่งปันกันดูค่ะ อาชีพที่ห้าค่ะ เป็นอาชีพที่หลายคนไม่รู้ว่านึกถึงกันหรือเปล่า ก็คืออาชีพ service หรือบริการตามบ้านอ่า แปลกไหมคะ หรือว่าสงสัยเอ๊ะมันมีอาชีพแบบนี้ขึ้นมาด้วยเหรอ จะบอกว่าทุกวันนี้ค่ะ หลายคนน่าจะเป็นยุคที่แบบสาวๆ ไม่ใช่แม่บ้านแม่ศรีเรือนอีกต่อไป คุณผู้ชายลืมไปได้เลยนะคะ ถ้าต้องการหาผู้หญิงที่แบบเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือน เพราะฉะนั้นหาไม่ได้แล้ว ซึ่งกำปุ้งคนหนึ่งก็ค่อนข้างยากเหมือนกันในการที่จะเก็บบ้านทำความสะอาด ก็จะมีพวกแอปแอปแม่บ้านค่ะ ออกไป service บริการทำความสะอาดตามบ้าน ปุ้งบอกเลยค่ะ อันนี้ก็สามารถสร้างเป็นรายได้อีกหนึ่งช่องทางได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เขานับเป็นชั่วโมงนะ ชั่วโมงบางที่อะค่ะ ถ้าเป็นพื้นที่ใหญ่ๆ บ้านหลังใหญ่ๆหน่อยก็ชั่วโมงนึงเป็นพันเลยทีเดียว วันหนึ่งเราทำสักแปดชั่วโมง วันหนึ่งรายได้เกือบๆเหยียบๆหลักหมื่นเลยนะคะ บางคนสามารถทำรายได้หรือเป็นแม่บ้าน service แบบนี้ค่ะ ได้เกือบๆหลักแสนเลยทีเดียว จะบอกเลยไม่ใช่เล่นๆเลย แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนหนึ่งที่กลัวโรคโควิด หรือว่าเราจะไปทำความสะอาดบ้านคนอื่นที่เขาเป็นโรคหรือว่าเป็นหวัดอยู่ก็ต้องระมัดระวังนิดนึง อันนี้เราก็ต้องดูเป็นเคส by เคสไป โอเคไหมคะ มาถึงอาชีพที่สี่ค่ะ ก็คืออาชีพรับหิ้วสินค้าค่ะ คืออย่างที่บอกค่ะ หลายคนไม่อยากออกจากบ้านจริงไหม มันเป็นยุคที่ทุกคนจะต้องเก็บตัวอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็แพนิคกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือแต่เราอะเห็นไหมคะ หูไนกี้ออกใหม่ รองเท้ารุ่นนี้แบบหายากมากของขาดตลาด แต่เราก็ไม่อยากออกไปเผชิญโลกที่จะไปเสี่ยงกับสินค้าราคาหลักร้อยหลักพัน แต่ว่าต้องเสี่ยงกับการเป็นโรค เพราะฉะนั้นก็จะมีหลายคนนะคะที่เขาใช้ตัวเองเนี่ยค่ะ ฉันไม่ได้กลัวนะ ฉันสามารถออกไปรับหิ้วสินค้าแล้วก็มาจัดส่ง Delivery ให้กับลูกค้าได้ หรือมาใช้บริการขนส่งต่างๆ ปุ้งบอกเลย อันนี้ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ทำกำไรได้ค่อนข้างดีนะคะ อย่างยกตัวอย่างบางคนอ่ะบ้านอยู่ใกล้ห้าง เฮ้ยฉันเดินออกไปแป๊บเดียวห้า ห้านาที สิบนาทีก็เดินไปถึงห้างแล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สามารถไปช้อปปิ้งสินค้าที่ห้างแล้วก็มาจัดส่งสินค้าให้ แค่นี้ก็บวกกำไรงามๆ สินค้าบางชิ้นสามารถบวกกำไรได้หลักพันเลย ลองนึกดูสิคะว่าถ้าเดือนนึงอะค่ะ สินค้าหลักพันแล้วเราบวกสินค้าได้สักสิบชิ้น ยี่สิบชิ้น หรือหลักร้อยชิ้น เราก็มีรายได้หลักหมื่นถึงหลักแสนกันได้เลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นรายได้ที่ไม่ต้องมีความรู้อะไรเยอะ แต่เพียงแค่ว่าเราอะค่ะ มีแหล่งที่มาหรือหาสินค้าเป็นแค่นี้คุณก็สามารถทำเงินได้แล้ว โอเคไหมคะ อาชีพที่สาม การทำคอนเทนต์ออนไลน์นั่นเองค่ะ คอนเทนต์ออนไลน์ เชื่อว่าทุกคนทุกวันนี้เราชอบแต่งคอนเทนต์กันใช่ไหมคะ เวลาเราจะลงรูป เวลาเราจะลงรูปกันทีหนึ่งเราก็จะต้องมีคอนเทนต์แคปชั่นเจ๋งๆเท่ๆเพื่อดึงดูดล่อตาล่อใจให้กับสาวๆหนุ่มๆให้เขาเข้ามากดไลค์กดชอบหรือว่ากดแชร์ทำให้เกิด viral marketing ใช่ไหมคะ จะบอกเลยว่าถ้าใครที่เป็นคนหัวคิดสร้างสรรค์หรือว่า create นะคะว่าเขียนคอนเทนต์เก่งๆคุณก็สามารถรับเขียนคอนเทนต์ตามบล็อกเกอร์ต่างๆได้หรือแม้แต่ตามกลุ่ม Facebook ต่างๆคุณก็สามารถรับเขียนได้ ซึ่งจะบอกว่าอันเนี้ยค่ะมันคือทรัพย์สินหรือมูลค่าทรัพย์สินที่เกิดจากภูมิปัญญานะคะ คุณก็สามารถเรียกราคาหรือว่าทำกำไรอยู่ที่มูลค่าเนื้อหาหรือคอนเทนต์ที่เราทำออกมาว่ามันดีมากน้อยแค่ไหนได้เช่นเดียวกัน ตรงเนี้ยก็สามารถทำเงินให้กับเราได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ซึ่งเราไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมเลย มีแค่เพียงโทรศัพท์มือถือ สมุดปากกาหรือเพียงแค่โน้ตบุ๊กดีๆสักเครื่องหนึ่งก็พอค่ะวิธีการทำเงินวิธีที่สอง เชื่อว่าวิธีที่สองเนี้ยหลายคนอาจจะเคยคิดนะ แต่ว่าหลายคนทำไม่เป็นใช่ไหมคะ คือวิธีการเย็บหน้ากากอนามัยขายค่ะ ไม่ฟังไม่ผิดนะคะ กลายเป็นอาชีพใหม่ที่ตอนนี้มาแรงมากๆ แล้วก็มีหลายคน คือปุ้งเชื่อว่าบางคนนะคะเป็นไกด์ท่องเที่ยว บางคนเป็นอาจารย์สอนหนังสือ บางคนเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือแม้แต่บางคนเลี้ยงกุ้งปลูกหอยเอ่อปลูกพืชอยู่หรืออะไรก็ตาม ก็ออกมาทำธุรกิจที่เรียกว่าเย็บหน้ากากขายค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ตอนนี้คือจะบอกว่าหน้ากากบ้านเราก็เป็นที่ขาดตลาดมากๆ คือราคา สองจุดห้า บาทหาที่ไหนได้ช่วยบอกปุ้งทีนะคะ
No.
หาไม่ได้เลย และที่สำคัญคือตอนนี้ก็คือหน้ากากก็ขาดตลาด แต่ว่าเราก็จำเป็นจะต้องมีหน้ากากหรือมีแมสใช้ในการที่ป้องกันตัวเองออกจากโรคภัยต่างๆ หรือว่าเชื้อโรคหรือเชื้อไวรัสใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งค่ะที่เราสามารถสร้างกำไรกับมันได้ ถ้าบ้านเรามีเครื่องจักรดีๆสักเครื่องหนึ่งอะค่ะ คุณก็สามารถตอนนี้เย็บหน้ากากขายได้เลย แล้วก็สามารถหน้ากากตรงนี้สามารถทำเงินแล้วขายบนออนไลน์เป็นที่โด่งดังหรือสะพัดมากๆเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้ปุ้งบอกเลย ใครที่มีไอเดียนะคะ หรือว่ามีหาแหล่งซื้อผ้าดีๆได้ คุณลองทำหน้ากากขายดูค่ะเออแต่จะบอกว่าไอ้เรื่องของหน้ากากอะค่ะ ถ้าเย็บไม่ดีมันอาจจะไม่ใช่หน้ากากนะคะ มันอาจจะดูเป็นหน้าอาจจะดูเป็นไม่ใช่หน้ากากก็ได้ หรือคนซื้ออาจจะเข้าใจผิดได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเย็บดีๆ เพราะว่าถ้าเย็บไม่ดีมันจะกลายเป็นกางเกงในขึ้นมานะคะ อันนี้เห็นว่าเลยตามอินเทอร์เน็ตก็ตลกดีนะคะ น่ารักดีอะแล้วก็วิธีหรืออาชีพทำเงินนะตอนนี้ช่องทางที่หนึ่งเลย หรือว่าอันดับหนึ่งที่ตอนนี้โด่งดังและมาแรงมากๆเลยคือการขายของออนไลน์ค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ แล้วหูคุณไม่ได้ฝาดด้วยคือการขายของออนไลน์ เพราะว่าตอนนี้แม่ค้าพ่อค้าออนไลน์แพ็คสินค้าส่งกันทุกวันและทั้งวันเลย เพราะว่าคนหนึ่งคนไม่ออกไปไหนแล้วสองคือ ขายหน้ากากบางคนก็แพ็คสินค้าหรือแพ็คหน้ากากออนไลน์ขาย คือจะบอกว่าปุ้งก็เป็นคนหนึ่งที่ขายหน้ากากออนไลน์อยู่จะบอกว่าคือมันขายดีมากแล้วกำไรดีมากๆ เพราะว่าเรารับมาเท่าไหร่เท่าไหร่ปุ้งบอกเลยภายใน หนึ่งถึงสอง วันสินค้าหมดเกลี้ยงหมดตามท้องตลาดเลยไม่เหลือเลย ก็จะมีขายสินค้าออนไลน์ตอนนี้มีอะไรบ้างที่เป็นกระแสหลักนิยมเลยนะคะ ก็คือเช่นหนึ่งคือหน้ากากถูกไหมคะถ้าคุณหาแหล่งดีๆได้หรือว่าคุณสามารถผลิตขึ้นมาเองได้ ก็บอกเลยว่าคุณสามารถทำกำไรจากตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็สองเลยคือพวกเจลแอลกอฮอล์ค่ะ เจลล้างมือ เจลต่างๆที่สามารถฆ่าเชื้อโรคได้ตรงนี้ก็สามารถทำให้เราปลอดภัยจากไวรัส covid-19 ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเจลแอลกอฮอล์ก็ขายดีมากๆเลยบนโซเชียล อีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องวัดอุณหภูมิค่ะ หรือเครื่องตรวจจับอุณหภูมิบนร่างกายว่าตอนนี้คุณมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคไข้หวัดหรือเปล่า อันนี้ก็ขายดีมากๆ หรือแม้แต่สินค้าของใช้เครื่องใช้อุปโภคบริโภคค่ะ ยกตัวอย่างเช่นของใช้ในบ้าน เครื่องดูดฝุ่นหรืออะไรต่างๆค่ะ ตอนนี้คือขายดีมากๆเลย เพราะว่าคนก็ไม่อยากจะออกไปช้อปปิ้งนอกบ้าน ไม่อยากจะเอาตัวเองออกไปเสี่ยง แต่ตรงเนี้ยเป็นของที่ยังจำเป็นต้องใช้ เพราะฉะนั้นตอนนี้อันดับหนึ่งหรืออันดับที่มาต้นๆเลยคือเรื่องของการขายสินค้าออนไลน์ เชื่อว่าหลายคนกำลังอยากจะศึกษาหรือว่าอยากจะเข้ามาลองทำว่าเอ๊ะขายของออนไลน์มันมีเทคนิคยังไงมันทำยังไงได้บ้างจริงไหมคะ แต่อีกอย่างหนึ่งที่ขายของออนไลน์มันจะมีสองรูปแบบนะคะ อันนี้ปุ้งขออนุญาตแชร์นิดนึง เพราะว่าโดยส่วนตัวปุ้งเป็นแม่ค้าออนไลน์อยู่แล้ว ปัจจุบันคือขายของแบบเนี้ยคือเยอะมากๆเลย แล้วก็ปุ้งเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ปรึกษาหรือเป็นโค้ชในการสอนงาน สอนวิธีการทำการตลาดออนไลน์ด้วยนะคะ จะบอกว่าช่วงนี้อีกตัวหนึ่งที่ขายดี อันนี้เป็นกิมมิคหรือเคล็ดลับเลยนะคะ คือกลุ่มของอาหารเสริม กลุ่มของอาหารเสริมเป็นกลุ่มที่ขายดีมากแบบไม่น่าเชื่อ ตอนแรกปุ้งคิดว่าเฮ้ยอาหารเสริมมันจะขายดีหรอ เพราะว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่คนไทยไม่ได้ไม่ได้นิยมอาหารเสริมมากนะคะ แต่แต่จะบอกเลยค่ะว่ายิ่งช่วงที่เกิดไวรัสระบาดเนี่ยค่ะ คุณจำเป็นต้องทานอาหารเสริมเป็นอย่างมาก คือคุณหมอหลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ยอาหารเสริมไม่จำเป็นหรอก แต่จริงๆแล้วค่ะ การที่เราไปหาคุณหมอเป็นเพราะว่าเราเกิดโรคนั้นแล้วเราถึงต้องการรักษาถูกไหมคะ แต่อาหารเสริมค่ะเป็นอาหารป้องกัน เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้คุณไม่อยากจะเป็นแล้วไม่ต้องไปหาหมอไม่ต้องมารักษา คุณต้องทำการป้องกันค่ะ การป้องกันที่ดีที่สุดคือทำร่างกายตัวเองให้แข็งแรง เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไปยิมยิมก็ไม่ปลอดภัยคนเยอะจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดคือเราทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะ สมส่วนแล้วก็ครบทุกมื้อนะคะ สิ่งที่เราทำได้อันนี้คือจุดประสงค์หลักๆเลย แต่สิ่งที่ปุ้งจะแนะนำอันนี้จะแชร์เป็นเคล็ดลับนะคะ อาหารเสริมที่ขายดีมากๆช่วงนี้จะเป็นเกี่ยวกับพวกกลุ่มถั่งเช่า เพราะว่าพวกนี้ค่ะจะช่วยช่วยบำรุงปอดทำให้ปอดแข็งแรง เพราะว่าเราถ้าจากที่เรารู้จักมาคือไวรัส covid-19 เนี่ยตัวนี้หรือโคโรนาค่ะ มันเข้าไปทำลายเรื่องของปอดทำให้ปอดของเราอะค่ะ ไม่สามารถทำงานได้แบบปกติเนาะไปทำลายการทำงานของปอดตรงเนี้ยเรื่องของพวกถั่งเช่าหรือกลุ่มตระกูลตรงเนี้ยค่ะ หรือพวกคอดีแม็กอะไรพวกเนี้ยสามารถช่วยเรื่องของปอดได้อีกจุดหนึ่งค่ะในเรื่องของอาหารเสริมที่เกี่ยวกับวิตามินต่างๆ หรือเช่นพวกเกี่ยวกับสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ เช่นวิตามินและเกลือแร่รวม ถ้าสมมติเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบทานผักผลไม้อยู่แล้วปุ้งบอกเลยว่าดีมากๆ แต่ ถ้าคุณไม่ค่อยชอบทานผักผลไม้ปุ้งจะแนะนำเป็นพวกกลุ่มของอาหารเสริมที่เป็นเกี่ยวกับอาหารเสริมในลักษณะที่ช่วยในเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระ หรือว่าเป็นวิตามินและเกลือแร่รวม ยกตัวอย่างเช่น น้ำผลไม้ต่างๆ หรือว่าพวกผักและวิตามินรวม พวกนี้ค่ะจำเป็นจะต้องทานเพราะว่าจริงๆในหนึ่งวัน คนเราไม่สามารถทานผลผักผลไม้ถึงห้าสีได้อยู่แล้ว ทานมากๆอาจจะเป็นแค่สีเขียว แต่อาจจะไม่ได้ทานสีม่วงสีส้มหรืออะไรก็ตามเนาะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญ และปุ้งจะบอกเลยปัจจุบันนะคะ การขายสินค้าออนไลน์หลายคนที่ว่าเอ๊ะ แต่เราก็ไม่รู้จะไปหาแหล่งที่ไหน เพราะต้องหาแหล่งก็ต้องออกไปข้างนอกอีก จริงๆปัจจุบันการขายสินค้าออนไลน์ค่ะ มันทำได้สองรูปแบบเลย ทั้งสต็อกสินค้าและไม่ต้องสต็อกสินค้า ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราทำขายของออนไลน์แบบไม่ต้องสต็อกสินค้า คุณก็ไร้ความเสี่ยง คุณเหมือนเป็นคนหนึ่งอ่ะที่โปรโมทสินค้าออกไป มีคนสั่งซื้อคุณก็แค่สั่งให้บริษัทจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าก็ทำได้เช่นเดียวกัน ก็อยากให้ทุกคนไปลองดูค่ะ อันนี้อาจจะเป็นเทคนิคดีๆทั้งหมด สิบสอง ข้อ หรือว่าวิธีการทำเงิน สิบสอง ข้อในช่วงที่เราผ่าวิกฤตช่วงยุค covid-19 ไปได้ หลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จบนะ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งเลยก็ได้ที่คุณสามารถรวยหรือว่าสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากวิกฤตเศรษฐกิจ หรือวิกฤตเหตุการณ์ไวรัสระบาดในช่วงนี้เลยก็ได้นะคะ คุณก็ลองดูว่าคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ล้มเหลวจากธุรกิจในช่วงนี้ หรือคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จแล้วปรับตัวได้สร้างตัวเองเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเลยก็ได้ค่ะ ก็ถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ อยากให้พวกเราแชร์กันออกไปค่ะ แบ่งปันกันออกไป ถ้าวันนี้เรารู้จักแบ่งปันคุณจะยิ่งได้รับมากกว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่นะคะ วันนี้ปุ้งฝากไว้นะคะ ก็ Gumpungz นำเหนอนะคะ ก็อย่าลืมไปติดตามช anel ของ Gumpungz กันได้นะคะ ก็เดี๋ยวจะมานำเสนอข้อมูลหรือเทคนิคอะไรดีๆ ก็อยากให้นำเสนอในเรื่องอะไรก็อย่างน้อยลองพิมพ์หรือคอมเมนต์มาก็ได้ค่ะ ก็ยินดีรับฟังหรือว่าอ่านข้อมูลจากทุกคนนะคะ ก็วันนี้ Gumpungz ไปละค่ะ ใครก็ตามค่ะที่วันนี้ฟังคลิปนี้จบแล้วทำเงินหรือทำยอดขายจากสิ่งที่ปุ้งพูดไปนะคะ ลองคอมเมนต์เข้ามาแชร์กันดูนะคะว่าเฮ้ยฉันสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้จากคลิปคลิปนี้เลยทีเดียว โอเคไหมคะ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าโอเคนะคะ บ๊ายบาย โอเค แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันค่ะ